สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 29 ธันวาคม 2563 นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับไปทั้งหมดถึง 7 ครั้งนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 150 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:25 น.ครั้งที่ 1 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,750 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,650 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 27,250 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,166 บาท 16 สตางค์ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 150 บาทค่ะ ในส่วนของ spot gold นะคะ มีการปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากมีการเทขายสินทรัพย์ที่ปลอดภัย รวมถึงตลาดหุ้นนิวยอร์กที่พุ่งสูงขึ้นค่ะ ล่าสุดอยู่ที่ 1877.50 ดอลลาร์ค่ะ ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1878.108 นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.24% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.084 นะคะ ลดลงอยู่ที่ 0.21% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ